ปวกไม่เฮ็ดเห็ดปวก
นี่แหมเอามาได้เด้อ
หาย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 
อืมเจ็บเหรอ
หายเห็ดปวก โอ้ แต่ยุ่มบังไงเลย
อืมไงเขาได้ตาหนึ่งแล้วก็เอาไปคุหนึ่งเหรอ
ไว้ไว้ไปได้ไหนเก็บเห็ดปวกเขา
นี่ ใส่ อะไรได้แล้วนะ
ใส่ละเห็ดปวก
มันสิมีอีกอยู่อีไผแลนยุ่งสิเจาะ ยุ่งได้ละ แต่ว่าอันสิเกิดอีกอยู่นี่กันเห็นตำนี่ดอกแข็งอ่อน ชุ่มชุ่มคุณ
ฝนตกลิ้นหัวตะเศร้าละละ เห็ดปวกออก
เขาเด้อผัน
เก็บเห็ดปวกเห็ดปวก มาเอามาเอามาเอาเห็ดปวก ใส่ไปแล้วเด้กับคู่นึงนี่ ไม่เก็บ ไม่เก็บห้อยเก่าเพิ่นมาเก็บห้อยเก่า
นี่ละมองนี้
เก็บเห็ดปวกจ้ะเห็ดปวกกำลังขึ้น เห็ดปวกสายฝน
ดอกพอดี ดอกพอดีเลย ผู้ใดตั้งว่าสามดอก
ดอกพ่องามๆนี่ล่ะ เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวก
ไม่ยุค่าก็ไม่ย่างอันไหนดีสิ ไม่ย่างมันสิดีบ่มันบ่ซัก ดี
ไม่
เขาจะให้คือว่าเอาก็เจ๊ทอกันจะปลูกพร้อมกันเดียวซะ
ไม่ เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวกปะไปเก็บต่อจ้ะ ตัวนี้เห็ดไตเบี้ยพะนะวะ เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกสายฝน ดอกบักงามงามเลย ดอกสวยๆ ดอกงามมากเลย
บาง
ดอกตาฮักตาฮักตัวนี้ว่าท่านเป็นเห็ดปวกเนาะ ดอกงามๆหน่อยๆบ่แม่นเห็ดปวกตาบจักหน่อย เห็ดปวกตาบเกิดขึ้นจักหน่อยนี่ กำลังดอกแข็งๆงามๆอบอัวยำเปาะๆเปาะๆ หาเอาเด้อค่ะหาเอาเด้อเห็ดปวก เห็ดปวกบำรุงตับ บำรุงตับวันปีละหนึ่งครั้ง ปีละหนึ่งครั้งใช่ล่ะ ป้าดได้เต็มกับคู่หนึ่งเลย ก็จะขูดขาเห็ดออกเนาะนี่เนาะ ใช้มีดหรือใช้ซ้อนขูดแงดแคดแคดแคดออกตัวนี้ ตัวนี้บ่ทันได้ขูดด้วยดิวะ ตัดซื่อๆ นี่ ขูดออกขูดออกขูดออก ขูดแก๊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 ดออกบ่ต้องเอาขายาวปานใด เพราะว่าเอาขาเพิ่นเนี่ยที่ตัดออกที่มี อือสิบอกเบิ่งนี่ เอามีดตัดแป๊บหม้องนี้ออกหรือเอาช้อนตัดเจ็ดตรงนี้ออก เอาขาเพิ่นนี่ไปไว้ในพุ่มไม้หรือว่าใต้ต้นไม้นั่นแหละแล้วปีหน้าเพิ่นก็ขึ้นมาคือจั่งอยู่เรือนนั่น อยู่ใต้ร่มม่วงนั่นเพิ่นจะขึ้นมาคือเก่า เพราะว่าเอาเชื้ออยู่ตรงขาเพิ่นนี่ ไป วางไว้พื้นดินตามธรรมชาติปีหน้าก็จะขึ้นมาอีกเราก็จะได้ไปเก็บเห็ดที่เดิมๆของเราอีกนะคะ นี่ไงสวยงามสวยงามจ้ามากินแกงเห็ดปวกเด้อจ้า